พ่อเอ๋ย คำพ่อสอนตอนยังน้อย ยังลอยเด่นเป็นเงาฝัน จากคืนวันผันสู่ปี บ่มีจางบนทางเข้า ดังเห็นเงาเจ้าทุกมื้อ คือพ่อนำคอยตามเบิง บ่เคยจางทางฮักถึง ลูกคอยเดินตามก้าว คำพ่อเว้าเล่าส่องนำ คำที่สอนบ่อนที่ย้ำ ให้เที่ยวลำกระทำดี ทางวจีให้มีสม บ่มสิ่งควรและหวนน้อม มันถนอมพร้อมเฮียนหู ดังเป็นครูได้อยู่สง ให้ซื่อตรงคงดีไว้ อย่าไปกลัวมั่วสิ่งเมา และอย่าสิไปหาเว้า เขาสิหมิ่นสิ้นทางเสีย เศษฝุ่นเจือเมื่อบ่งาม สิหมางซ้ำเอาได้ พอนำไขได้เห็นแจ้ง เปรียบเสียงทองส่องใจมน สามพันแดดแปดพันฝน ยังเตือนตนฝึกไว้ หัวใจน้อมพร้อมสิ่งควร พ่อเอ้ยคำพ่อสอนเปรียบดังพรเลิศล้วน ลูกส่วนก่อขึ้นย่อหัว บ่ได้มั่วไปสัวหลง ยังคงถือคือคำเว้า ดังมีเงาเจ้าคอยเอื้อ เกื้อส่องทางลูกย่างต่อ เปรียบดังขอเกาะเกี่ยวไว้ สายใยท่อนห่อนคะนึง พี่น้องเอ๋ย ฮักประจักษ์หลายคนมักหูซึ้ง ถึงมือพอนอลาดับ พากันตรองมองเด้อครับ นับย้อนขึ้นฝืนบ่ได้ ให้ใส่ใจในคุณบาง อย่าหมางเมินเกินสิก้าว อาหารข้าวเหล้าหวานพร้อม ให้หาหน่อมสมคำ ยามพ่อตาย เฮาสิบ่ได้ช้ำและกำมนบนความผิด แทนคุณก่อน ตอนที่มีชีวิต หาคิดตองคงมองใด ยามพอไปไผกะเอิญ มันเกินควรชวนให้นาย มันพันสายตายไปแล้วแนวสิ่งนั้นมันบ่ควรแท้แล้ว ตอบแทนคุณมีแต่บุญสิส่วนสมควรค่าผ้าสุข กุศลดลพ้นทางทุกข์สุขเจริญเกินดีแก่ ตอบแทนแม่นั่นแม่เจ้า อีพ่อเฮาเล่ายังอยู่ ยามเพิ่นตายบ่หมายอยู่ เคาะประตูโลงห้องทั้งสองเจ้าเล่าบ่ยินแท้แล้ว ครับก็สวัสดีนะครับสวัสดีเป็น อี พี ที่เจ็ดนะครับ กับบทผญาฮ่วมสมัยครับสไตล์อีเกียแดงนะครับผญาแต่งเองนะครับ แต่งลงไว้เป็น อี พี ที่เจ็ด ก็ขอบคุณทุกท่าน ผู้ติดตามน้ำแย้งนะครับกราบขอบคุณ คารวะท่านครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับที่ผ่านเข้ามาเบิ่งนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เจ็ดสำหรับผมนะครับเป็น อี พี ของผญานะครับที่ลงไว้ ของผญาโดยเฉพาะ แต่ว่าโดยทั่วอื่นทั่วไปนะการเป็นวิถีชีวิตนะครับการใช้ชีวิตหรือว่าการคล้องเฮือนนะครับก็ลงไว้ มาหลาย หลาย อี พี แล้วนะครับมันนั้นก็ประมาณสี่ร้อยกว่า อี พี นะครับคนเบิ่งคนแย่งกับบ่ค่อยมีปานใดนะครับแต่ว่าก็ลงไว้เป็นการ บันทึกความทรงจำนะครับเป็นการใช้ชีวิต การดำรงชีวิตนะครับบนเส้นทางเดินของเจ้าของนะครับก็ เฮ็ดนาหรือว่า นี่แหละครับทำนาหากินไปนะครับไปเรื่อยๆตามคำนองของธรรมนะครับแต่ก็เอาผญาลงมาซาลงมาใส่ไว้นะครับเป็นลงไว้ผสมผสานกันไปนำนะครับ อาจากไหนแต่ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการเบิ่งแย่งนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เกียรติเป็นคำสอนกรผญาคำสอนของพ่อนะครับ ก็คือ คำสอนของพ่อบ่มีอย่างประเสริฐทำคำสอนของพ่อของแม่นะครับ เมื่ออยากให้มันดีหรือว่าอยากให้ประเสริฐขึ้น ขึ้นแบบ หลายๆอย่างซี่ก็ ก็คือเราต้องนำมาใส่นะครับพ่อสอนให้ลูกให้เต้าก็มีแต่สอนคำดีๆสอนให้ลูก อยากได้เป็นคนหูผู้ดีนะครับอ่าแม้ถึงว่าสิบ่ได้ร่ำรวยแต่ว่าก็บ่มีอีหยัง ประเสริฐทำการเป็นคนดีนะครับเป็นคนดีของสังคมนะครับเป็นคนดีของพ่อของแม่บ่สร้างปัญหาให้เพิ่นนะครับ เมื่อได้ดีได้ดีเป็นคนหูผู้ดีแล้วเราก็ต้องอ่ะเรียกตอบแทนบุญแทนคุณพ่อแม่นะครับ เพิ่นเลี้ยงมาพาใหญ่เพิ่น ให้เฮาได้มาจนเพิ่นลำบากปานนี้เฮาก็ต้องตอบแทนเพิ่นนะครับ มีอาหารอย่างดีๆนะครับก็ หามาให้เพิ่นได้กินนะครับก็ดูแลเพิ่นในตอนที่เพิ่นยังมีชีวิตก็ถือว่าเป็นอ่าเป็นมงคลอันประเสริฐของชีวิตนะครับการเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นะครับการบำรุงดูแลบิดามารดานะครับก็ถือเป็นมงคลอีกชีวิตอย่างหนึ่งนะครับที่ระดับต้นๆเลยนะครับ ก็สำหรับลูกเต้าคนใดมีวาสนา หลายได้อยู่กับพ่อกับแม่นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งอันประเสริฐครับก็ดูแลเพิ่นนะครับตอนเพิ่นมีชีวิต อ่าบางคนก็ คิดสายไปนะครับเมื่อมีพ่อมีแม่ก็บ่ดูแลนะครับดูแล ก็แถมจมแถมป้อยแถมด่าเพิ่นนะครับเมื่อพ่อเพิ่นตายไปนะครับ ก็ไปคิดได้นะครับคิดได้ว่าเออตอนเพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่ได้ดูแลเพิ่น ก็ไปเคาะฝาฝาโลงห้องบอกนะครับอันไหนดีๆก็เอามานะครับมาตั้งหน้าโลงจังซี่ก็ถือว่า ผิดนะครับถือว่าผิด ก็คือเพิ่นบ่สามารถสิกินได้นะครับอันนี้ก็เป็นอ่าเป็นกลอนผญานะครับอ่าผญาฮ่วมสมัยนะครับอิงความเป็นจริงนะครับหลาย สิ่งทุกมื้อนี้ก็เป็นไปแบบซี่แหละครับก็ผมก็เลยแต่งลงไว้เพื่อเป็นข้อคิดนะครับเป็นคติสอนใจนะครับสอนใจลูกสอนใจเต้านะครับ จังใดได้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่เขามาเบิ่งเขามาแย่งนะครับจังใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วพบพ้อกันใน อี พี หน้านะครับในช่องของออมสุข Family หรือว่าพ่อออมสุขนะครับก็พยายาม หาสิ่งที่มันเป็นประโยชน์สิ่งที่มันดีๆนะครับก็พอได้ซอยกันสืบต่อไปเรื่อยๆนะครับต่อยอดนะครับการแชร์เป็นการซอยกันต่อยอดออกไปนะครับจังใดได้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับนะที่เขามาเบิ่งนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าค่อยพบพ้อกันใหม่นะครับ อี พี นี้ก็คงลงไว้ส่ำนี้ครับ อี พี หน้าพบพ้อกันสวัสดีครับผม